สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราสามคนนะครับผมวันนี้พวกเราสามคนอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับและอยู่ที่โรงเรียนเขาตังกวนครับผม
ซึ่งสถานที่เขาตังกวนนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆไม่ <laughs> ไม่ต่างไปจาก อะไรไม่ไม่แพ้ไปจากนางเงือกนะครับ
ครับถึงสถานที่ท่องเที่ยวคือสถานเขาตังกวนนะครับ มีทางขึ้นอยู่สองทางนะครับ ก็คือทางแรกก็คือทางลิฟต์นะครับ
เออ
ทางที่สองก็คือเดินขึ้นด้วยเท้าก็คือทางบันไดครับ
เป็นการออกกำลังกายแทนครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ในการขึ้นไปจังหวัดนั่นจะเป็นทางขึ้นลิฟต์ครับผมทางสีส้มๆจะเป็นทางขึ้นลิฟต์ขึ้นไปด้านบน
อ่าครับ ครับ
และด้านหลังก็จะเป็นการใช้บันไดแทนครับผม
ครับผมครับ
เพื่อไปชมอะไรเจดีย์
และซึ่งจุดเด่นของเขาตังกวนนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับผมลิงครับ ลิงครับผม
ลิงฝั่งทนครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ลิงฝั่งลิงลพบุรีครับผม <laughs> ลิงลพบุรีครับผมตีกันเลยแต่เดี๋ยว โอ้นี่ครับผมลิงเป็นไงครับน่ารัก
ไอ้เหี้ยคน
โอ้ย ครับผมซึ่งจุดเด่นของเขาตังกวนนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมมันจะมีเอ่อเจดีย์ที่บนยอดด้วยนะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยจะเรียกว่า มีวิวที่สวยงามครับผมมองเห็นทะเลได้ค่อนข้างกว้างครับผมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันเลยครับผมไป
ไม่รู้ว่า
เอาครับก็มาอยู่กับทางหลังนะครับ ทางหลังคือเป็นทางที่เป็นทางบันไดครับผมนี่ก็เป็นทางขึ้นยาวไปเลยครับผม ก็คือทางหน้าทางแรกก็คือทางขึ้นลิฟต์ก็คือทางที่อย่างบอกไปก็คือเป็นเป็นการขึ้นลิฟต์แต่เราจะมาทางนี้เพราะว่ามันจะได้ออกกำลังกายครับผมแล้วก็
ครับผม
แล้วก็ประหยัดด้วยครับประหยัด
ใช่ ครับผมและ
ใช่ครับคือคือคือถ้าขึ้นทางนู้นมันจะเอ็งว่าไงครับคือมันจะเสียตังค์ครับผม
สามารถ ใช่ทางนี้เดินประหยัดครับผมประหยัดเราสายประหยัด
ประหยัดแล้วก็ได้
ใช่ครับผมแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วยครับผม
ได้
<laughs> ได้บรรยากาศด้วยครับ
เราไปเลยครับ
ครับมาเดิน
โอเคไปเลยไป ไปกันเลยผมนี่แหละมันอยู่อีกฝั่งนะทางนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะ โอเค let's go
ก็หลายขั้นนะไม่รู้ว่ากี่ขั้น บันได
สูงครับผม คือเขาตังกวนเนี่ยมันจะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเอ่อ สองพันฟุตนะ ก็ รู้ๆกันอยู่อะ <laughs> สูงขนาดไหนสองพันฟุตอะ
เพราะว่าทางเดินแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเล่ามันก็มีเคยมีเรื่องเล่าพวกประวัติอะไรต่างๆด้วยครับผม
ก็จะเป็นรอสี่นะครับที่มาประทับอยู่บนยอดเขา
ครับผม ครับ ครับผม
ดูเป็นพุ่มก่อน
รอสี่เคยบทเก้าไว้สร้างเจดีย์บนยอดเขานี้นะครับ
ใช่ครับ
ปวดเท้าปวดเท้ามากเลยครับเดินแค่นี้เดียว
ครับผม
ปวดแล้วครับ
ครับผมรับรองเลยครับเหนื่อยแน่นอนครับผม โอเคงั้นเราไปกันเลยครับ โอ้โห
ก็ถึงแล้วนะครับผมอันนี้ยังมันยังมีข้างบนอีกครับผมข้างบนอันนี้
นี่คุณผู้ชม เห็นไหมครับ
ดูทางไปเลยนะ
นั่นครับผมคือทางที่ผมขึ้นมา
หอบใช้ได้ครับเหนื่อย
เส้นทางก็ยังมีอีกยาวไกลนะครับ
ครับผม ครับผมโอ้เลยผมโคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมตอนนี้
ไปต่อเลยครับ
ยังมีอีกครับดูดูดูทางโน้นยังมีต่อขึ้นข้างบนอีกครับผม
<laughs> เอาเลยเลยครับเอาเลยเหรอ
สามสาม
โอเคคุณผู้ชม
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปหลังนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
คือ ผมเอาตรงเลย ผมโคตรเหนื่อยเลย
เอาอ่ะแล้ว
แต่ว่าเพื่อนผมอะมันไม่เหนื่อยเว้ยมันไม่ฟิตว่ะไอ้สัส
เราท้าทายว่าใครจะวิ่ง
คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องไปดู ภาพเป็นไงครับผมโอ้โห very good แบบ
ไม่ขนาด
อืม very good เลยแบบอืมไม่ขนามือด้วยครับผมเออดูครับผม
นิดหน่อย
ซึ่งมันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ เอาเลยครับผมหนึ่ง สองสาม let's go ไปเลย ไปแล้วครับผมครับนี่ครับผม ไปแล้วครับผมดูความคอนเทนต์ของมันครับไปเลย นั่นเลย นั่นไงครับผมเป็นไงครับวิ่งไปแล้ว คอนเทนต์เลยครับผมเอาเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วครับผมตาพิษก็ไปอีกเข้าเลยเอาเลยครับเอาเลย ไปเลยครับผมไม่ไหวแล้วครับ อ๋อคุณผู้ชม มาแล้วดูเหมือนมันจะเหนื่อยกันแล้วหายวางกันไปสมหน้าโอเคไปไปเดินกันต่อเลยคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม ผมขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหดู เอาดูครับพวกมันพักกันอยู่อะ แล้วก็ลิงครับผม ดูครับ นู่นครับผมวิววิวสวยมากเห็นยัง เนี่ยที่ผมบอกว่าให้ขึ้นมาเนี่ยครับ สุดยอด โอเค
ถ่ายถ่ายวิวก็ได้วิวพวก
โอเคครับผมเดินขึ้นไปเลยครับไปต่อเพื่อนสหายไป let's go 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 นี่ครับผมสหายกำลังเล่นน้ำไม่ใช่สหายผมนะ เรียกว่าญาติ ครับผมญาติญาติห่างๆกับผมเองครับอ่าครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนเชื่อกู
เฮ้ย
เฮีย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมลิงกัด
คุณขอหน้าเราแบบเดินชิวหน่อย โอ้ยระวังโทรศัพท์มันจับให้แน่น
ไปไงวะ เออวุ้นลงคือต่อ
เออนี่เยี่ยเลยนะ อ่ะก็ถึงแล้วครับด้านบนดูวิวกันครับผม วิวสงขลาครับผมเห็นทะเล
ภูเขา
เห็นสะพานตีนเกาะยอตรงนู้นครับผม
เดินเร็วด้วยความเหนื่อย
คุ้มค่าเหนื่อยไหมครับ
นี่ครับผมก็เป็นศาลาใช่ไหม
สาราหัวยามไม่ใช่ครับไม่ใช่สารา
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่พูดนะผม
ก็คือด้านบนก็คือด้านหน้ายังมีทางไปต่ออีกนะครับผม
ซึ่งด้านหน้าเป็นด้านที่ชันมากครับ
โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่เราต่อครับผม
ศาลาพระวิหารแดง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างพลับพลาที่ประทับนี้ แต่ยังคงสร้างค้างอยู่ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสแหลมมลายูถึงเมืองสงขลา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นนมัสการพระเจดีย์บนยอดเขาตังกวน มีพระราชศรัทธาโปรดเกล้าให้สร้างศาลาพระวิหารจนสำเร็จในเวลาต่อมา แล้วยังทรงพระราชดำริให้สร้างบันไดนาคขึ้น จากพลับพลา ซึ่งสร้างสำเร็จเรียบร้อยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ
เราขึ้นมาถึงจุดสุดยอดของด้านบนแล้วนะครับ นี่ก็มีเหล่าเพื่อนๆรออยู่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เรา
เหนื่อยครับผมครับสภาพอย่างที่เห็นไงครับผม
เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของจุดสุดยอดนะครับ
ครับผม เอ้ยเดี๋ยวจุดสูงสุดครับผม ไม่ใช่จุดสุดยอดครับผมแหมคิดดีไม่ได้เลยนะคุณ
ไปเลยครับเห็นนะ
ครับผม นี่ครับผมครับผมวิวฝั่งนู้นครับ เห็นทะเลครับผม เมืองสงขลาอันกว้างใหญ่ครับ ดูครับผม คุ้มค่าเหนื่อยครับมอง
ซูมๆอยู่เห็นเกงในเขาทำเพื่อ
เป็นไงครับผมคุ้มค่าเหนื่อยไหมครับ
ตรงนี้ตึกทางซ้ายก็เป็นตึกบ้านผมเองครับผม
เป็นไงครับ เฮ้ยใจเย็นๆครับผม <laughs> ใจเย็นครับเป็นไงครับผมทะเลวิวทะเลอันกว้างใหญ่ครับ ครับผม ครับผมเชิญชมนี้เต็มที่นะ
นี่ก็จะเป็นหอประภาคารครับ
ครับผมประภาคารฟาโรห์แห่งอเล็กซานเดรียครับผมครับ
ใช่
ใช่ครับผม ฟาโรห์มาสร้างไว้ครับ
ไม่น่าใช่ครับ
มุดผมไม่น่าใช่ครับผมโอเคครับ
ตรงนี้ก็สวยครับตรงนี้ก็สวย
สวย
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงเขาตังกวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอีกทางหนึ่งก็คือนี่
ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย
จากยะลาค่ะลูก
บ้านนี้มาจากยะลาครับ
ยะลาค่ะคุณคุณครูพาน้องฝึกสอนมาเที่ยว
อ๋อครับ
ครับผม
ลูกมาจากไหนอะคะ
งานที่นี่ครับที่นี่
มาถ่าย
มาจากกรุงเทพ
มาถ่ายงานครับ
อ๋อมาถ่ายงานเหรอคะ
ครับผมครับ นี่ครับผมครับนักท่องเที่ยว
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวด้านบน
ไปครับผมฝั่งนู้นต่อดีกว่า
อันนี้เรา
เออมันเด็กกรุงเทพมากเลยเออเขาดูกัน
หลบจริงเลย
ครับผมครับ มีนักท่องเที่ยวหาว่าเราเป็นเอ่อเป็นเหมือนในกรุงเทพครับก็ไม่เป็นไร
มันสลับเป็นกล้องหน้าไม่ได้
ครับผมโอ้โหครับผมเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติครับผม นายคือหน่วยสำรวจจริงนะ
ก็เอ่อคุณป้าเมื่อกี้ครับหาว่าพวกเราเป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับผม
ดูดูดูหน้าของแต่ละคนครับ
กรุงเทพมากเลยครับ
ดูดูคนหลังคนหลัง คนหลังเด็กกรุงเทพมาก
วิลลี่กูด
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
โอ้โห ตรงนี้เลยครับผมลมเย็นดูครับวิวเมืองสงขลาครับผมนี่นะครับ
ก็จะเป็นวิวเมืองสงขลาครับ
ความคุ้มเหนื่อยที่เดียวเดินขึ้นมาครับ
มันก็จะเป็นวงจุดวงกลมเป็นรอบๆครับวนไปเป็นรอบ
แอม
ครับผม
ตรงนี้เป็น
นี่ดูนู้นครับผมลิงกำลังใส่ดีครับผม
เมืองครับเราสามารถเห็นได้หลายอย่าง
ครับผมนี่คือวิวเมืองสงขลาครับผม
ตรงนี้เป็นเรามองเห็นไปถึงสนามกีฬาติณสูลานนท์เลยครับ
ครับผมแล้วก็สวนใหม่ด้วยครับผมตรงนั้นเลยนะสวนใหม่ริมทะเล
ก็ตรงนั้นครับที่ผมจะซูมไปนี่ครับ
ครับผมครับผมเป็นสวนใหม่อะ
เป็นสวนที่น่าท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นสวนที่สวยมาก
อีกให้ดูครับผม
ไม่เป็นไรครับขอโทษ นี่ก็จะเป็นเอ่อ
ครอบครัวลิงสุขสันต์ครับผม
ครอบครัวลิงสุขสันต์
อ่าเนี่ยเนี่ยน่ารักเจ๋ยัง ไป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 อย่าไปยุ่งกับเขาเขาเขารักครอบครัวเขาเขานึกว่าเราจะทำร้าย
ไปดิ
โอ้โหตกใจไปเฮ้ยลิงก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเล็กแต่ใจใหญ่จริง นี่ครับผมครับเดินชมบรรยากาศกันยาวๆไปเลย
อย่างนี้สวยนะ
อืม นี่ก็จะเป็น
ปืนใหญ่ครับผมจุดไฟได้ไหมครับ
นี่เป็นปืนใหญ่โบราณ
นี่ก็เป็นครับผมปืนใหญ่โบราณนะครับผมเป็นปืนใหญ่ที่เคลื่อนย้ายมาจากบริเวณเมืองเก่าเชิงเขาสันนิษฐานว่าเป็นปืนที่ไว้สำหรับยิงบอกเวลาครับผม
ใช่เป็น
ดูครับผมสภาพเก่าแก่ครับเหล็กปัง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  จะถ่ายไปในรูทำไมครับผม
นี่ก็เป็นจุดเช็คอินครับของ ของจุดสุดยอดครับ
จุดเช็คอินด้านบนนะครับผม
ครับผมครับ
มีอยู่แค่นี้ครับผม มีอยู่ที่เดียว
อ่าคุ้มเหนื่อยครับผม
ผมเหนื่อยครับ
นี่ครับผมบรรยากาศ
ก็คนที่เขา เขาไม่สังเกตเป็นจุด
นี่ครับผมบรรยากาศของทะเลครับผม
ซึ่งสีของน้ำทะเลก็จะมีความกลมกลืนกับท้องฟ้ามาก
สีท้องฟ้าครับผมเรียกว่า เห็นไปไกลสุดขอบฟ้าเลยครับแล้วดูครับสีเป็นทะเลสีคราม เป็นฟ้าครามสดใสมากแล้วมีหมอกลงโอ้โหผม
คือไม่ต้องไปฮาวาย
สวยครับผมคุ้มเหนื่อยครับบอกลงคุ้มเหนื่อยครับผม
ยังมีจุดหนึ่งครับ ที่เรา ต้องไปดู
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นที่สักการะ
นี่เป็นที่สักการะของหลวงปู่ทวด นี่เป็นระฆังเล็กครับ
ก็พระเจดีย์หลวงนะครับก็คือในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมีพระบรม พระบรมราชโองการของเจ้ากระหม่อมพระราชทานเงินหลวงให้พระยาวิเชียรคีรีนะครับผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาที่ห้าบุรณะ ปฏิสังขรณ์ขึ้นให้สูงใหญ่กว่าของเก่าสิ้นเชิงหลวงสามสิบเจ็ดช่าง
สี่ตำลึงครับ
สี่ตำลึงครับแต่แต่คลึสองคลึกับเก่งสี่ มุมกำแพงแก้วเป็นของพระวิเชียรคีรีผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาทำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข้าไปในพระเจดีย์พระเจดีย์หลวงนะครับคิดเงินสิบเอ็ดช่างสามตำลึง รวมเงินรวมทั้งเงินหลวงทำพระเจดีย์และเงินทำคลึ ทำกริ่มเป็นเงินสี่สิบแปดช่างนะครับเจ็ดตำลึงการนี้ทั้ง การทั้งนี้สำเร็จในปีขาน อาจจะศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ปีนี้ ครับ
ก็เราจะไปตีระฆังกันดีไหมครับ เพราะว่าลิงเจ้าถิ่นเยอะมากครับ
เดี๋ยวผมอย่าเพิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวลิงมันกัดครับผม
ก็เราเปลี่ยนเป็นเราไม่ตีระฆังดีกว่าไหม
ค่อยไปตีทีหลังครับผม
ใช่ครับ
เราก็เดินชมบรรยากาศกันต่อเลยนะ รอให้ลิงไปก่อนนะผมเดี๋ยวลิงมันกัดนะมันต้องขโมยของ
เดี๋ยวว่าต่างชาติมาออกมา
เออก็จะมีภาษาอังกฤษครับเอ่อ
ใช่
During the living of King Monkey ไม่ผมหยอกเล่นครับ เดี๋ยวเขาไปตัดออก อ่านอังกฤษไม่คล่องครับ
ครับผม
ครับก็จบไปแล้วครับ
สำหรับการเรียกว่าเขาตังกวน vlog ครับผม ครับ ถ้าชอบก็ subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง arce00d ด้วยนะครับผมครับ
แสงแดด
ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสงขลาก็มีที่เที่ยวนะครับ สวัสดีครับ
เชิญมาเที่ยวได้ครับ